คุ้มเหลือเชื่อ เปิดค่าเหนื่อยสุดถูกโค้ชโอ่งผู้พาบีจีปทุมเถลิงแชมป์เกือบไร้พ่าย โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนหนึ่งในกุนซือไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทย เขาเป็นผู้พาบีจีปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์2 ปีติดต่อกัน เริ่มจากพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก2 ในปี 2019 เลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดของไทยภายในปีเดียว หลังจากนั้นดุสิตก็สร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่โดยการพาบีจีปทุมผงาดคว้าแชมป์ไทยลีก1ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรในฤดูกาล 2020 หลังจากเลื่อนชั้นมาภายในปีเดียวเท่านั้น และเกือบที่จะจารึกชื่อแชมป์ไร้พ่าย หากไม่ไปพลาดท่าพ่ายให้กับเมืองทอง ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล แถมยังเป็นกุนซือคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถพาทีมคว้าตั๋วไปลุย ACL รอบแบ่งกลุ่มได้ 2 ฤดูกาลซ้อน ภายในปีเดียวกันด้วย ก่อนจะกลายเป็นกุนซือไทยคนล่าสุดที่รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมแห่งปีไทยลีกในฤดูกาล 2020 แต่ความสำเร็จที่มากมายเช่นนั้นของดุสิตรู้หรือไม่ว่าเขาได้รับค่าเหนื่อยเพียง 300,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งถือว่าถูกและคุ้มค่าอย่างมาก หากเทียบกับความสำเร็จที่เขาได้สร้างไว้ให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด สำหรับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน เขามีแค่ license B เท่านั้นในตอนนี้ และอนาคตหากเป็น AFC Pro License คงจะยกระดับทีมสโมสรไทยขึ้นสู่ระดับเอเชียเป็นแน่